อ้าวสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะครับชมหน้านะครับนักตะกร้อชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับเดี๋ยววันนี้มาเล่นเกมกันนะครับเดี๋ยวคุณจะให้เดาะนะครับตอนนี้เพิ่งวอร์มเสร็จใช่ไหมยังไม่กินน้ำใช่ไหม เดี๋ยวคุณจะให้เดาะนะครับไปลอดตาข่ายสนามนู้นนะครับแล้วก็มาสนามนี้นะครับ แล้วก็ มาเข้าตะกร้านี้นะครับ ทำได้นะครับ ได้กินน้ำแล้วก็เอาดีโดไปหนึ่งอัน นะครับส่วนเด็กๆส่วนไอ้เนี่ยป.2 สวัสดีครับ ไอ้เจ้าบอสป.2 เนี่ย เดาะรอบสนามสีแดงนี้อย่างเดียวแล้วก็มาลงตะกร้านี้เข้าใจไหม นะเอาไปดูกันครับว่า เด็กๆจะได้กินน้ำกี่คนนะครับแล้วจะได้ดีโดกี่คนนะครับแพรวาก็เดาะอ้อมนี่นะ มาเข้าตะกร้าออกัสก็เหมือนกันอะตอมการ์ตูนก็เหมือนกันนะเฟิร์นฟ้าใสก็เหมือนกัน นะ เอาไปพร้อมเริ่มเอาเจ้าตุ้มมองแตกไปก่อนเพื่อนแล้วครับ ดูว่าจะผ่านกี่คนนะครับไปแล้วไอ้หัวแมวนะครับต่อด้วยน้องนาคินนะครับ ดูนะครับว่าจะผ่านกี่คนนะครับ มันไม่ได้ ทำง่ายๆนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าง่ายหรือยากนะครับไปลองดูนะครับ ต้นกล้าผ่านแล้วครับ ต้นกล้าผ่านแล้วสนามหนึ่งนะครับ ถ้าตกเริ่มต้นใหม่นะครับนี่ นะครับต่อแถวเรียงมาแล้ว อ้าวคิวตกไปแล้วต้องมาเริ่มใหม่นะครับ มาตุ้มมังแตก มาแล้วครับตุ้มมังแตกอ้าวตุ้มมังแตกไม่ผ่านนะครับเอา ผ่านได้นะครับตุ้มมังแตกนะครับ ต้องลำเลียงนะครับมาใส่ตะกร้าอีกนะครับนี่เอาไปดู ไม่ผ่านนะครับ เอาคนที่สองผ่านมาแล้วครับเอาแหลมผ่านมาแล้วเอาแหลมผ่านมาแล้วครับ เบียร์มาแล้วครับแหลมกับเบียร์มาแล้วเอาเบียร์เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเจ้าลีโอมาแล้วเอาพวกนี้ตกไปเริ่มต้นใหม่ต่อคิวนะครับ ทอฝันลอดตะข่ายได้ไหมเอาไปดู เอา มาแล้วครับเจ้าลีโอ ว่าไงลีโอรอดเอาลีโอมาแล้ว เอา สายรองเท้าก็หลุดเอาลีโอโอ้ย เอายังไม่มีใครผ่านนะครับยังไม่ได้กินน้ำนะครับนี่ เฮ้ยบัก ต้นกล้ามันคือลัดคิ้วว่ะ มาแล้วเจ้าตั้นมาแล้วครับ เอาเจ้าตุ้มมองแตกมาอีกแล้วครับ ออมสินว่าไงหัวแมวมาแล้วนะครับ ยังไม่มีใครผ่านนะครับ เอาเตะเน็ตไปแล้วครับเอาเป็นยังไงเอาตั้นเอา ตั้นกับต้นกล้า เอายังไม่ข้ามนะครับเอา ต้นกล้าว่าไงเอาต้นกล้ามา เอาเบียร์มา เอาไอ้ตั้นก็มาแล้วครับเอา3 คนมึงอย่าลงพร้อมกันนะใครจะเอาลงก่อนเอาเบียร์เอาลงก่อน เอาเบียร์ไปแล้วครับ เฮ้ยต้นกล้าว่าไง ต้นกล้าไปแล้วครับต้นกล้ามานี่มานี่หวานเจี๊ยบไหมหวานเจี๊ยบเอา แต่ตั้นก็ไปแล้วครับ3 คนแล้วนะ อ้าวมาที่ตรงนี้นะครับน้องแก้มน้องแก้มว่าไงเอาได้อยู่ได้อยู่ เอาช้าๆเอาดึงมา เอาลีโอก็มาแล้วครับ ลองเอาทักษะนี้นะครับไปฝึกกับเด็กๆได้นะครับอ้าวแก้มไปแล้ว ลีโอไปแล้วนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับเรามองอย่างนี้อาจจะมองว่ามันง่ายนะครับแต่ผมมองว่ามันยากอยู่นะครับ ผ่านไปแล้ว4 นาทีนะครับ ผ่านอยู่4 คนนะครับ มาแล้วครับเจ้าคิวว่าไงคิวยาวมา ยัดดอกมาใกล้เน็ตเอารอดมาแล้วคิว เป็นการฝึกนะครับ เล่นเกม อ้าวเรียบร้อยไป5 คนแล้วนะครับ บักเวียอย่าไปล่อเขาเวีย มาดูเจ้าบอสนะครับนี่ป.2 นะครับให้เดาะรอบสนามสีแดงๆนี้นะครับนี่ เอานะครับไม่ธรรมดานะครับนี่เด็กป.2 นะครับนี่ บอสน้อยนะครับ มีสมาธิมีสมาธิ ดูการแต่งตัวนะครับนี่ ถุงเท้ายาวข้างหนึ่งถุงเท้าสั้นนะครับผู้ใหญ่ใส่แต่อันนี้เด็กใส่ก็เลยเป็นถุงเท้ายาวเอาหันหน้ามาบอสเอาเข่าบอสเอา จ้าซ่าโอ้ <laughs> ไม่เข้านะครับเอามาแล้วมังกรมันขามแท้ปะนี่ มาแล้วนะครับเจ้ามังกรนะครับประธานห้างนะครับ เอาผ่านเข้านะครับบักแหลมมึงอ้อมบ่แหลม เอาแหลมสิงมาแล้วครับ อันนี้ก็น้องแพรวานะครับนี่ป.2 ก็เป็นเกมสนุกสนุกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือนะครับ ถ้านะครับจะได้กินน้ำก็ต้องทำให้ได้ตามกฎและกติกานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เอาเด็กๆ ขอบคุณครับแล้ว นะครับ เจ้าต้นกล้าก็หายป่วยกลับมาแล้วครับ วันนี้วันที่3นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ